สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ วันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งและคลิปความรักประจำเดือนมกราคมนะคะ Happy New Year นะคะ ชาวราศีกรกฎขอให้ปี 2021 นะคะ เป็นปีที่คุณสุขสมหวังนะคะ มีความสุขทุกอย่างกับสิ่งที่คุณปรารถนาเอาไว้ ขอให้เป็นปีที่ดีปีหนึ่งของชาวราศีกรกฎนะ เรามาเริ่มกันนะคะ คลิปของเราประกอบด้วย 3 ส่วน คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยกับคนโสดชาวราศีกรกฎนะคะ ข้างล่างมีเพื่อนๆทำ time stamp ไว้ให้ อย่าลืมไปกดไลค์หน่อยนะ ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขานิดนึงนะจ๊ะ มาเริ่มกันค่ะ ชาวราศีกรกฎคนโสด ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวราศีกรกฎ คนโสดนะคะ เหมือนจะดีช่วงหนึ่งนะคะ นี่ก็กลับไปโฟกัสในเรื่องความรักเก่าๆอีก ชาวราศีกรกฎบางคนยังฝังใจนะคะ หรือแบบมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่ชาวราศีกรกฎดีขึ้น move on ได้กับตัวเองนะคะ แต่ใน ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการกลับไปคิดถึงคนเก่าๆนะคะ อาจไปแอบดูส่องดูรูปแฟนเก่าคนคุยเก่าคนรักเก่าหรือเปล่า ทีนี้ชาวราศีกรกฎคะคุณเหมือนแบบ โอเคแหละ ตอนนี้คุณอาจบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมความรักที่เข้ามาในชีวิตเรามันดูเปราะบางจังเลย มันดูไม่ประสบความสำเร็จ มันดูไม่มั่นคง ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ บางคนเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหมาดๆก็มี เรามาดูกันซิว่าในเดือนมกราคมเนี่ยนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ราศีกรกฎคะในเดือนมกราคมแบบนี้นะคะ ในเดือนเนี้ยคุณมีแนวโน้มที่ ไพ่มันคือ The Empress Reverse โอ้โหคนละแนวกับราศี มิถุนเลยนะนึกว่าในเดือนนี้มันเหมือนกับตัวคุณอาจจะไปอีกแล้ว กลับไปส่องนะคะ กลับไปดูชีวิตของแฟนเก่าหรือว่าคนรักเก่าของคุณนะคะ เราไม่รู้ว่าคุณไปส่องหรือไปเห็นอะไรบางอย่างในชีวิตเขาที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้อง move on คุณต้องเดินไปข้างหน้า ต้องกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น กลับมามีความสุขกับตัวเองมากยิ่งขึ้น บางคนไปส่องเนี่ยโซเชียลมีเดีย ไปส่องไลน์นะคะ ไปส่อง IG แล้วเจออะไรบางอย่าง แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าอะ ตอนนี้คุณคงต้องรับหรือยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี้ยในตอนนี้แล้วนะคะ คุณไปส่องเจออะไรไหนดูสิ ราศีกรกฎคะคุณอาจจะไปส่องว่าแล้วพบว่าเขาอาจจะมีใครเข้ามาในชีวิต หรืออาจจะมีการพูดคุยกับใครในชีวิตเขา คนคนนี้คู่ของคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่เขาค่อนข้างตั้งดาบในเรื่องของความรักในระดับหนึ่ง แต่พอเหมือนช่วงนี้คุณรับรู้ได้ว่า คนคนนี้หรือว่าคู่ของคุณคนนี้เขาน่าจะเปิดใจคุยกับใครสักคนหนึ่งหรือเปิดใจศึกษาใครสักคนหนึ่งนะคะ คือนึกว่าคนเราเคยรักกันน่ะหรือคนเราเคยรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันน่ะมันมีเซนส์หรือมันมีการรับรู้อะไรได้บางอย่างเนี่ยแหละ แล้วมันอาจจะทำให้คุณรับรู้ว่าเฮ้ยเขามี beginning ใหม่มีการเริ่มต้นใหม่ๆบางอย่างในชีวิตเขาอะนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยมันมีจริงไหมไหนขอดูซิมีจริงหรือเปล่าหรือว่าชาวราศีกรกฎคิดไปเองหรือเปล่านะคะ จริงอะไพ่ขึ้นหนึ่งถ้วยนะคะแต่ว่านกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเขาอะความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ดู happy ไป 100% นะก็ต้องพูดตรงๆนะคะไพ่มันขึ้น3ดาบบางคนเขาอาจจะยังเหนื่อยอยู่ในความสัมพันธ์ที่คน 2-3 คนก็มีหรือบางคนยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็มีนะคะแต่โอเคแหละถามว่าเขามีความรักเข้ามาไหมหนึ่งถ้วยขึ้นน่ะเขาก็มีความรักเข้ามาในชีวิตเขาแหละค่ะทีนี้ขอดูไพ่เอาคำหน่อยนะคะว่าชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง คุณเหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันค่อนข้างปุบปับค่อนข้างกระทันหันกับคุณนะคะคุณจำเป็นที่จะต้องมองอะไรหลายๆอย่างแบบเป็นเหตุเป็นผลและให้ความแฟร์ความยุติธรรมกับตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณในเดือนนี้คุณจะรู้สึกย้อนแบบ time machine เลยกลับไปคิดว่าทำไมความสัมพันธ์มันถึงไม่ประสบความสำเร็จคุณจะเครียดนิดนึง toxic นิดนึงนะคะเพราะอย่างที่บอกคุณไปรับรู้จริงๆว่าเขามีโอกาสเข้ามาในชีวิตเขามี choice เขามีทางเลือกเข้ามาในชีวิตหรือเขามีการพูดคุยกับใครแต่นึกว่าคุณจะไม่ทำอะไร ไพ่มันขึ้นว่าคิงถือเหรียญนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองต่อให้คุณไปส่องหรือไปรู้อะไรมาเต็มที่ก็ได้แค่คุยกับเพื่อนนั่นแหละหรือว่าปรึกษาเพื่อนนั่นแหละนะคะแต่คุณจะไม่ได้แบบ ทักไปหาเขาหรือติดต่อไปหาเขาว่าแบบเฮ้ยเธอเริ่มใหม่แล้วหรอมีการคุยกับใครหรอช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนกคิดว่าคุณน่าจะไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ โอ้เดือนนี้เป็นเดือนที่ อยากจะบีบมือราศีกรกฎแน่นๆนะคะให้มันขึ้นว่ามันเหมือนกับคุณหมดหวังกับใครบางคนหรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยคาดหวังว่าเฮ้ยเราจะกลับเข้าไปในชีวิตเขาได้เราจะวนกลับมาเป็นความมั่นคงแต่ทีนี้ประเด็นคือมันเหมือนในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่า พันธนาการในความสัมพันธ์น่ะคือยังรักคนคนนี้ยังผูกพันกับคนคนนี้หรือยังรู้สึกดีๆกับคนคนนี้นั่นแหละแต่มันเหมือนกับบางอย่างมันทำให้คุณรู้สึกว่าความคาดหวังมัน คุณน่าจะเคยจริงจังถึงขนาดบางคนนะมองถึงขนาดการอยู่กันเป็นครอบครัวหรือการแต่งงานด้วยซ้ำกับคนคนนี้นะคะแต่ในเดือนนี้มันจะทำให้คุณตกผลึกได้ว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะไม่สามารถกลับไปได้ในตอนนี้นะคะขอดูไพ่หน่อยสิ Romance Angel Engagement ขึ้นมานะคะ Forgiving and Learning จริงๆนกว่าคนคนนี้คุณน่าจะเคยคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาในระดับหนึ่งเลยแหละจริงจังกับคนคนนี้ในระดับหนึ่งบางคนเป็นแฟนอยากพัฒนาเป็นการแต่งงานนะคะบางคนเป็นคนคุยอยากพัฒนาไปสู่การคบหาแต่ทีนี้ forgiving and learning ขึ้นมานกรู้สึกว่าให้อภัยนะให้อภัยทั้งตัวเขาแล้วก็ให้อภัยตัวเองได้แล้วนะคะชาวราศีกรกฎคุณต้อง move on กับตัวเองอะนะคะอะไรที่มันเป็นพันธนาการหรืออะไรที่มันผูกคุณเอาไว้นกอยากให้คุณแบบ กลับมาปลดโซ่พันธนาการเหล่านั้น แล้วกลับมารักตัวเองขึ้นนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาอาจจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกไม่ก็พฤษภกันมังกรนะคะ ให้คำแนะนำออกมาบอกว่าอยากให้คุณเปิดใจได้แล้ว เปิดใจในที่นี้คือบางคนราศีกรกฎคุณผูกจริงๆ ผูกตัวเองกับคนคนนี้หรือยังรักคนคนนี้แต่ คือ ในเมื่อความสัมพันธ์นี้ค่ะในตอนนี้นะมันยังไม่สามารถที่จะขยับได้หรือยังไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในตอนนี้สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกว่า อยากให้คุณลองเปิดใจให้กับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เปิดใจให้กับตัวเองในการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะ บีบมือชาวราศีกรกฎแน่นๆเลย คือ มันเหมือนสถานการณ์บางอย่างมันทำให้คุณต้องเดินไปข้างหน้าทั้งที่คุณไม่อยากจะเดินไปนกเข้าใจความรู้สึกแบบนี้เลยนะ หลายๆ ครั้งเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไปต่อได้นี่มันยังไปได้อีกอะไรประมาณนี้ยังไม่สุดเลย แต่มันก็จะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแกมันพอเหอะ หรือว่ามันไปต่อไม่ได้นะคะ เข้าใจเลยนกเคยอยู่ในสภาวะแบบนั้น แต่สุดท้ายแล้วค่ะชาวราศีกรกฎสิ่งที่มันจะทำให้เราเข้มแข็งได้จริงๆ คือการดึงกลับมาเพื่อโฟกัสกับชีวิตตัวเองจริงๆนะคะ นกจะบอกลูกดวงเสมอว่าลองนึกสภาพนะว่าเรายังอยู่ตรงเนี้ยในขณะที่เขาเดินไปตรึดขึ้นไปข้างหน้าแล้วอะ ต่อให้เรามองเขาจากตรงนี้ หรือเราจะเดินเข้าไปข้างหน้าเหมือนกัน แต่มองเขาจากอีกจุดหนึ่ง มันก็มองได้เหมือนกันนะคะวันไหนที่พร้อมหรือวันไหนที่วงโคจรของเรากับเขามันวนกลับมาใกล้กันอีกครั้ง แล้วมันค่อยว่ากัน แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถ้ามาตอนนี้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาอ่ะเขาเดินไปตรงนี้แต่เรายังอยู่ตรงนี้นกอยากให้คุณเดินบ้างนะคะ เดินช้ายังดีกว่าไม่เดินเลยชาวราศีกรกฎนะคะ สู้ๆนะอ่ะเราไปลุยกันต่อนะคะกับ ชาวราศีกรกฎที่เป็นคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีกรกฎคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความรักของคุณในอดีตค่ะ โอเค ไม่ได้ toxic คือมันก็ค่อนข้าง happy ในระดับหนึ่ง บางคนอาจจะมีเรื่องของเพื่อนเข้ามาพาไปรู้จักคนนู้นคนนี้ในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันมีความรู้สึกดีๆนะ แต่แค่ยังไม่ได้แบบตัดสินใจว่าความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหนเท่านั้นเอง มีความรู้สึกดี มีการอยากประคองให้อยู่ในชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ แต่การตัดสินใจว่าเฮ้ยตกลงเราเป็นอะไรกันนะ คบกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่ได้เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่ สถานการณ์ไม่ได้แย่ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าในเดือนมกราคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ดูเหมือนในเดือนนี้นะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะพูดคุยอะไรบางอย่างเพื่อ พูดคุยถึงความจริงจังแหละ ในการสร้าง beginning ใหม่ๆ ในการแบบให้ความสัมพันธ์มันขยับไปอีกขั้นอะไรประมาณนี้ เพราะมันเหมือนมีใครบางคนที่รู้สึกว่าอยากจะซีเรียสละ อยากจะจริงจังในความสัมพันธ์นี้และอยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงละนะคะ ทีนี้ ชาวราศีกรกฎนกว่ามันจะเป็นสภาวะแบบนี้ เหมือนกับคุณอาจจะมี choice หรือมี option เข้ามาในชีวิตด้วยแหละนะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เราควรจะรอคนคนนี้ไหม หรือควรจะรับ choice หรือ option ที่เข้ามา มันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะ มันอาจจะสลับกันได้ อาจจะเป็นคุณหรือไม่ก็เขาก็ได้นะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า ชาวราศีกรกฎมาดูที่คุณกันก่อนดีกว่า คุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณคะ เอาคุณก่อนนะ มันเป็นแบบ Wheel of Fortune นะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ มันขึ้นขึ้นลงลง คือถามว่ามันมีความรู้สึกดีให้กับคนคนนี้ไหม มันมีความรู้สึกดีค่ะ แต่คุณพยายามจริงๆในการให้โอกาสคนคนนี้ ทั้งๆที่บางครั้งคุณรู้ว่าเขาทริกกี้ เขาพูดเรื่องจริง แต่เขาพูดไม่หมด คุณพยายาม control พยายามควบคุมความสัมพันธ์นี้ คุณประเมินข้อดีข้อเสีย ข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์นี้หนักมากๆในการที่จะเดินไปนะ ขอนกดูหน่อยซิว่า คนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เอาคนที่คุณคุยนะ มันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะ มันอาจจะสลับกันก็ได้นะ จริงๆนกว่าเขาก็ค่อนข้างเปิดคุณพอสมควรนะ พาคุณไปเจอคนนู้นคนนี้ ทำให้คุณรู้จักคนแบบในชีวิตเขามากยิ่งขึ้น ไพ่มันคือว่าตัวเขาอยากประคองให้คุณอยู่ในชีวิตจะตายไป แต่ทีนี้ประเด็นคือเขายังรักอิสระในชีวิตตัวเองอยู่ ถามว่าเขาคุยกับคุณคนเดียวไหม นกว่าเขาน่าจะคุยกับคุณคนเดียวแหละ แต่ว่าเขายังมีการที่แบบยังรักอิสระในชีวิตตัวเอง พอความสัมพันธ์นี้มันจะกระโดดไปอีกขั้นในเรื่องของการ commitment เขารู้สึกว่ามันเครียด เขารู้สึกว่ามันจริงจังเกินไปนะคะ คือจุดที่เป็นอยู่อ่ะ มันโอเคสำหรับเขา ขอดูหน่อยว่าในเดือนนี้เขาทำไงกับคุณ เขายังไม่พร้อม เอาจริงนกรู้สึกว่ายังไงเขาก็ยังไม่พร้อมในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณคงได้พูดแหละ กรกฎว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงหรือมันจะขยับไปอีกขั้นไหม เขายังไม่พร้อมค่ะสำหรับการเริ่มต้นใหม่จริงๆ แต่เขาจะมีวิธีการในการพูดนะ ในการพูดเพื่อแฮงหรือเพื่อโฮความสัมพันธ์นี้เอาไว้ในจุดนี้ก่อน แล้วขอดูชาวราศีกรกฎหน่อยสิคะว่าคุณจะทำยังไงกับเขา คุณจะสม่ำเสมอกับคนคนนี้น้อยลงอะ พอเขาพูดปุ๊บคุณจะเปิด choice เลย คือถ้าสมมติว่าคุณมี choice หรือ option เข้ามาในชีวิตนะ พอเขาพูดประโยคนี้ปุ๊บคุณจะเปิด option เลยค่ะ เพราะมันเหมือนกับคุณมีความรักเข้ามา คุณมีคนยื่นโอกาสเข้ามาให้คุณ ทำไมคุณถึงจะไม่รับนะคะ คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะได้ความมั่นคงแล้วอะ แล้วคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเขาก็ดูพยายามในการมีคุณในชีวิตด้วยนะคะ บวกกับคนที่คุณอยู่เนี่ยก็ดูเขารักอิสระซะเหลือเกินนะคะ ไหนดูเอาคำหน่อยสิ 3 ดาบขึ้น มันจะเป็นเรื่องที่มันมีการเปิด choice เปิด option จริงๆ ชาวราศีกรกฎนกว่าคุณตัดสินใจดีๆ เพราะมันเหมือนกับ นกอยากจะเตือนคุณว่ามันจะเป็นตัวคุณเนี่ยแหละที่มาเสียใจที่หลัง คุณไม่ใช่คนที่จะคุยซ้อน หรือไม่ใช่คนที่อยากจะคุยกับคนสองคนในเวลาเดียวกัน คุณไม่ได้มีอุปนิสัยแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณจะรู้สึกผิดกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากไปกับใครก็เลือกคนคนนั้น หรืออยากจะคุยกับใคร หรือยังรู้สึกกับคนเก่าอยู่ ก็แค่อยู่ต่อกับคนเก่า แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยคนเก่าไม่เติมเต็มแล้วก็แค่ไปกับคนใหม่ แต่คุณต้องเลือก เพราะว่าไม่อย่างนั้นสุดท้ายแล้วคนที่รู้สึกผิด มันจะไม่ได้เป็นใครนอกจากตัวคุณเองที่จะรู้สึกผิดกับความรู้สึกของคุณเองนะคะ ชาวราศีกรกฎ ทีนี้นกขอดูหน่อย ไพ่ special ออกบอกว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ โอเค คือคุณยังมีพันธนาการกับคนคนนี้ แล้วคุณค่อนข้างที่จะมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ คือคุณรักเขาแหละนะคะ แต่ชาวราศีกรกฎคุณกำลังระเบิดตัวเองในความสัมพันธ์นี้ นกเข้าใจว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะระเบิดตัวเอง เพราะมันมีโอกาสเข้ามาไงนะคะ บวกโอกาสที่เข้ามาก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ชอบ ก็ชอบด้วย ก็น่าจะเป็นคนที่ตรงกับ type ตรงกับสเปคคุณในระดับหนึ่ง แต่อยากจะให้คุณดูดีๆว่าคุณชอบเขาจริงๆหรือเปล่า หรือคุณชอบเขาแค่ภายนอก คุณชอบเขาจนถึงความรู้สึกเลยไหม คุณชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเขาไหม อยากให้คุณคุยกับตัวเองดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะอยากให้คุณเลือกคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกจริงๆอะ ในการประคองคนคนนี้ไว้ในชีวิต Worth waiting for นะคะ นกว่าเอาจริงๆอะ ประคองดีๆ คุณมีเกณฑ์ได้พัฒนา กับคนที่อยู่ปัจจุบันนะ แต่มันอยู่ที่คุณเลยค่ะว่าคุณจะยังไง ไพ่มันบอกว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอย มันจะได้พัฒนาแหละนะคะ แต่ว่า มันอาจจะต้องให้มันเป็นเรื่องของเวลาจริงๆอะที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆกระเถิบค่อยๆดำเนินไปนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะคะ ไม่ก็เขาอาจจะอยู่สิงห์ธนูนะคะ ไม่ก็พฤษภกันมังกร ไพ่องค์บอกว่าการซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองอ่ะมันสำคัญมาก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 นะคะ ตอนนี้คุณไม่มีช้อยอื่น นอกจากการเข้าใจความรู้สึกตัวเองจริงๆ แล้วคนใหม่ที่เข้ามาคุณก็ยังต้องเรียนรู้เขาอีกเยอะ อย่าเพิ่งกระโดดไปแล้วแบบอ่ะคบกันเลยอ่ะ no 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 นะคะ เพราะฉะนั้น ศึกษาและเรียนรู้ คนปัจจุบันคุณก็ยังต้องเรียนรู้ เพราะแต่สิ่งที่อยากให้คุณทำคือตัดสินใจว่า โอเค เรารู้สึกกับใครจริงๆ หรืออยากจะเริ่มต้นใหม่จริงๆไหม มันไม่ใช่แค่อารมณ์ ไม่ใช่แค่งอน ไม่ใช่แค่น้อยใจ แล้วแบบว่าไม่เอาและไม่อยู่และอะไรอย่างนี้นะคะ คุณต้องแบบ มั่นคงกับใจตัวเองนะว่าจะไม่อยู่คือไม่อยู่จริงๆนะคะ ไปลุยกันต่อ ไปลุยกันต่อนะคะกับคนมีคู่ชาวราศีกรกฎนะคะ คนมีคู่ชาวราศีกรกฎความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นอย่างไรบ้างคะ โหความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไพ่มันขึ้น10ถ้วย reverse มันเหมือนกับ คุณเติมเขาก็เติมได้ไม่เต็มเขาเติมคุณก็เติมได้ไม่เต็มนะคะความสัมพันธ์ของคุณมันอยู่กันด้วยความดีและความผูกพัน คือต่างคนต่างไม่ได้ร้ายอะซึ่งกันและกันอะ แต่อยู่กันด้วยความดีและความผูกพันจริงๆนะคะแล้วมันเหมือนกับไม่รู้ทำไม มีใครบางคนในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคุณแล้วก็เขาก็ได้ที่มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นเรื่องเพ้อฝันแต่ก็ยังอยากไปต่อเพราะมันมีความดีและความผูกพัน ขอดูหน่อยนะคะว่า ในเดือนมกราคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎคะนกว่าในเดือน มกราคมแบบนี้ความสัมพันธ์ของคุณไพ่ขึ้นเดอะซันนั่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ โอ้ขอดูหน่อย โอ้โหอ่ะมา เอาเป็นว่าบอกก่อนว่าในเดือนนี้จะมีไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันมันจะได้กลับมาปรับความเข้าใจแต่เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้คุณรู้สึก เฮิร์ตกันพอสมควรเลยเพราะหนึ่งมันเป็นเรื่องของการเดินทาง อาจจะทะเลาะหรือมีปัญหากันระหว่างการเดินทางก็ได้หรืออีกกรณีหนึ่งคือนัดกันแล้วแล้วไม่ได้เจอกันนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งมันเป็นไพ่เดอะมูนนั่นหมายถึงว่าคุณจะอยู่ในสภาวะที่อารมณ์แบบคู่ของคุณหรือไม่ก็คุณอาจจะอารมณ์แบบหงุดหงิดหรือว่าฉุนเฉียวง่ายนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อย ชาวราศีกรกฎคะคุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณ คุณน่ะ พยายามไม่คาดหวังกับคนคนนี้ แต่เลือกแล้วว่าเลือกคนคนนี้นะคะแต่ทีนี้คุณไปแบบเดอะฟูล แบบที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ หลายๆ ครั้งคุณ รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคือคุณคาดหวังอะไรที่มัน much more คาดหวังอะไรที่มันเยอะกว่านี้แต่พอคาดหวังแล้วมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดอ่ะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าอ่ะ ลดความคาดหวังลงแล้วกันนะคะ ตัวเขาล่ะคะคู่ของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณ นกว่าเขารักคุณนะไพ่มันขึ้นหนึ่งถ้วย นกว่าเขารักคุณค่ะแล้วนกว่าเขาก็ไม่เคยคิดที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เช่นกันหรือไม่คิดที่จะเดินไปจากความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะคะแต่ทีนี้ประเด็นคือเขาก็รู้สึกได้แหละว่าความสัมพันธ์นี้มันเปราะบาง สาเหตุที่ความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางในความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะเพราะเขารู้สึกว่ามันมีเคมีบางอย่างที่ยังไม่ตรงกันระหว่างคุณกับเขาเท่าที่ควร ขอดูหน่อยว่าเขาทำยังไงกับคุณคะในเดือนนี้ เขาเนี่ยแหละหงุดหงิดนะคะ ตัวเขาจะหงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้ ง้องแง้งอะไรก็ไม่รู้นะคะ เขามีเกณฑ์ที่จะหงุดหงิดฉุนเฉียว แล้วพูดอะไรบางอย่างที่มันแบบพูดแล้วไม่คิดอ่ะ พูดแล้วมันเป็นสภาวะที่พูดแล้วนึกถึงแต่ตัวเอง หรือพูดแล้ว ตัวเขาจริงๆก็ไม่ได้มีความสุขนะที่พูดออกมา แต่ก็พูดอะ <laughs> จริงๆเราถามว่าเขาตั้งใจไหม นกว่าเขาไม่ได้เจตนาค่ะ เพราะเขาเองก็พูดไปแล้ว แล้วก็ไม่มีความสุขอะ ทีนี้ขอดูคุณหน่อยนะคะ คุณจะตัดสินใจจะอยู่หรือจะไปดีชาวราศีกรกฎแต่นกว่าคุณอยู่แหละ เพราะว่าไพ่มันขึ้น The Sun นั่นหมายถึงว่ามันยังได้ไปต่อนะคะ แต่ทีนี้ประเด็นคือมันจะอยู่ในสภาวะที่คุณผิดหวังอะกับคำพูดของเขาอะ แล้วมันเป็นอะไรที่คุณอาจจะต้องถอยกลับมาเพื่อตกตะกอนว่าเฮ้ยตกลงแล้วความสัมพันธ์ที่มันเปราะบางเนี้ยมันยังควรที่จะประคองไปต่ออยู่ไหมนะคะ แต่นึกว่าคุณไปต่อแหละเพราะไพ่มันขึ้น The Sun นะคะขอดูเอาคำหน่อยสิ The Strength น่ะได้ไปต่อนะคะถึงแม้ว่าเปราะบางแต่ก็ยังได้ไปต่อยังไงความสัมพันธ์ของคุณก็ไปภายใต้ความเปราะบางแบบนี้แหละนะคะ คุณยังอยากมีกันและกันในชีวิตมันยังมีการอยากประคองซึ่งกันและกันในชีวิตผมบอกได้เลยว่ามัน โอเคแหละสิ่งที่คุณจะได้ยินจากปากเขามันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเห็นแก่ตัวขนาดเนี้ยคนรักกันก็พูดแบบนี้หรออะไรประมาณนี้แต่นกอยากจะบอกคุณว่าเขาพูดไปเพราะอารมณ์นะคะก็บอกแล้วมันเป็นไพ่เดอะมูนนั่นหมายถึงว่าสภาวะอารมณ์เขาช่วงนี้มันจะขึ้นขึ้นลงลงมันไม่ได้ออกมาจากจิตใต้สำนึกเขาหรอกค่ะนกว่าคนเราเวลาแบบทะเลาะกันน่ะ เขาจะพูดอะไรก็ได้ให้อีกฝ่ายรู้สึกแบบแย่มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะฉะนั้นอย่าไปถือสาเลยเวลาทะเลาะกันนะคะเมื่อไหร่ที่เราถือสาคำพูดแบบเวลาทะเลาะกันน่ะ มัน จะทำให้ความสัมพันธ์มัน toxic ทีนี้นกว่าคุณจะรับรู้ได้ว่า มันเหมือนแบบเฮ้ยเขารักเราไหมจริงๆแล้วเขายังรักเราอยู่ไหมนะคะแต่นกบอกได้เลยว่าเขายังรักคุณอยู่ แต่สภาวะอารมณ์หลายๆอย่างแหละมันเลยทำให้เขาพูดไปแบบนั้นนะคะแล้วคุณอาจจะไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์หน่อยซิของคุณไม่ก็เขานะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ราศีกุม ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่ special ไพ่ Romance Angel ของเรานะคะ Deception เห็นไหมเขาใส่หน้ากากใส่คุณนะคะคือเขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณแหละแต่เขาแค่หงุดหงิดเฉยๆนะคะเขาอาจจะเครียดเรื่องงานก็ได้นะเขาอาจจะไม่ได้สบายใจในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้เขารู้สึกว่าอารมณ์มันสวิงนิดนึงขึ้นขึ้นลงลงแต่หนูว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ออกมาบอกว่า Back to what you love กลับมาคุยกับตัวเอง คุณยังรักเขานะคะ เพราะฉะนั้นความรักถ้ามันยังอยู่ตรงนั้นการให้อภัยก็เช่นกันไพ่ยังบอกว่า love does not give up or lose faith ความรักอ่ะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ แล้วความรักอ่ะมันไม่มีทางที่มันจะสุขสมหวังไป 100%หรือมันจะราบรื่นไป 100%แต่แน่นอนล่ะเรามาดูดวงเพื่อเราจะรู้อนาคต ว่าเฮ้ยอนาคตมันจะเป็นยังไง มันจะโอเคไหมหรือมันจะไม่โอเค เมื่อคุณได้รับรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมัน ไม่ได้มาจากความรู้สึกเขาจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ อยากจะให้คุณประคองไปก่อนนะคะ Love make the difference มันคือไพ่ที่แสดงออกว่าความรักเนี่ย มันไม่มีคู่ไหนที่มันจะเหมือนกัน 100%หรือไม่มีคู่ไหนที่ความสัมพันธ์มันจะคลีน 100%เพราะฉะนั้น แต่ละคู่มีความแตกต่างไม่เหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องยอมรับในตัวตนซึ่งกันและกัน ความรักจริงๆสำหรับตัวนกนะ ในเวลานี้นะ มันคือการยอมรับข้อเสียของกันและกัน เพราะนกว่าทุกคนก็มีมุมดีด้วยกันทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าใน worst case สุดๆอะ กรณีที่แย่ที่สุดของเขา หรือเขาเป็นคนที่แย่ที่สุดเนี่ย เรารับได้แค่ไหน นะคะ จบไปแล้วนะคะกับคลิปราศีประจำเดือนมกราคมแบบนี้ ขอบคุณชาวราศีกรกฎนะคะ ที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจกับ Channel Bird Eye View เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปราศีประจำเดือนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน Happy New Year นะคะ ชาวราศีกรกฎ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ